ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกลับมาผมกับผมอีกแล้วนะครับลุงนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ผมนะครับหลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับเนาะมื้อนี้นะครับได้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมา ชมนะครับผลงาน แจ็คพอตร้อยล้านนะครับเนาะที่ผมได้ผสมไว้นะครับเนาะก็ได้เริ่มทยอยคลอดออกมา อันหลายแล้วนะครับเนาะช่วงนี้ก็จะพามาเบิ่ง ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเนาะแล้วก็อาจจะไปตามเบิ่ง ลูกแจ็คพอตร้อยล้านรัวๆเลยนะครับช่วงนี้ครับกำลังทยอยออกกันหลายแล้วนะครับเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับเนาะเป็นตัวเพศเมียนะครับเนาะอายุ 20 วันนะครับผม นี่ครับผสมกับแม่ หัวโล้นนะครับเนาะสีเป็น สีเม็ดข้าวเปลือกนะครับเนาะ บ่แดงนะครับ แต่ให้ลูกออกมากะ แดงกว่าแม่อยู่นะครับเนาะแต่พื้นท้อง กับบ่ขาวก็จะมีอยู่ตรงหน้าอกนะครับเนาะที่มีจุดขาวๆจุดหนึ่ง แล้วก็ช่วงคอขานะครับเนาะ นี่ครับเป็นเพศเมียอายุ 20 วันนะครับ นี่ครับแม่เขาเป็นหัวโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ครับ สูงนะครับเนาะถือว่าสูง โครงสร้างก็ดีอยู่นะครับเนาะนี่ครับ สาวแจ็คพอตร้อยล้าน นี่นะครับ ถึงพอมันมีแต่ง้อแดงๆเลยนะครับเนาะ อายุ 20 วัน นี่ครับ แม่บอจอยนะครับเนาะกับหุ่นนี่ตลอดครับตอนผสมกับหุ่นนี่ คลอดลูกกับหุ่นนี่นะครับเนาะ แม่กับลูกยืนข้างกันนะครับเนาะ ล้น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  นี่นะครับเบิ่งว่าพอเบิ่งครับ นี่ครับแม่นี่พอเพิ่นผสมซูเปอร์เอกไว้นะครับเนาะ ผสมมือเดียวกันกับที่ ตัวนี้ออกนะครับเนาะ ผมมาผสมแม่ใหญ่นี่ ตัวน้อยนี่ก็ออกพอดีนะครับเนาะ ผสมซูเปอร์เอก ส่วนแม่ขาวที่อยู่ไกลๆนั่นนะครับ นู่นครับผสมKF31ไว้นะครับเนาะ นี่ครับ ได้ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เพื่อเป็นแนวทางในการนำพอพันธุ์มาใส่นะครับเนาะ เราก็จะได้เห็นว่าแม่แบบนี้สมควรใส่พอพันธุ์แบบได้ดีนะครับเนาะ เพื่อต้องการสีต้องการโครงสร้างมันก็มีลักษณะเด่นแต่ละตัวแตกต่างออกไปนะครับเนาะสำหรับพอพันธุ์แต่ละตัว ซึ่งนี้ครับ ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเนาะ อีกตัวหนึ่งก็อยู่บ้านเราจันนะครับเนาะที่ผมไปทำคลอดไว้กับตัวแม่คือกันนะครับเนาะ จะรู้สึกว่าแจ็คพอตร้อยล้านนะครับในความรู้สึกผมส่วนมากออกมากก็จะค่อนข้างเป็นตัวแม่ หลายอยู่นะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างคือกันแหละนะครับเนาะ นี่ครับ